Wow! Wow!
คำเตือน ช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง
หนักจริงๆแก้วตา กับทุกเวลาที่อายเป็นอยู่ ก็เกรงใจนะดู แต่อายบ่ฮู้จะคุยกับใคร เหนื่อยกับงานกับคน กับการดิ้นรนบนทางก้าวไป สออาการถอดใจ คำว่าบ่ไหว เที่ยวมากดดัน ถูกปัญหากอดคอตีเข่าถูกความเหงาพุ่งชนทุกวัน จะทนต้านทานได้ถึงวันไหน
ขอขอบคุณข้อมูลทุกท่านที่นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทาง และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ